สวัสดีครับ พบกับรายการเจอต้องแจกครับผม มื้อนี้ผมอยู่ไสเนาะ อยู่ไสครับผม
อยู่กะไสจ้ะ
อยู่อำเภอ
บ้านหยังก่อนนี่
กมลาไสย อันโตแม่นี่อยู่บ้านใดครับ
แม่เป็นคนบ้านดงลิง
บ้านดงลิง
ปากบ้านบ่อแม่จ้ะ
ปากบ้านบ่อ จังหวัด
กาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่เนาะ จ้ะ อันนี้ก็ขึ้นกาฬสินธุ์แม่นบ่ครับ
จ้า กาฬสินธุ์
โอ้ อันนี้มารับเหมา
จ้ะ
ก่อสร้างต่อเติมให้เพิ่น
จ้า
มาโดนไปครับ เฮ็ดโดนไป
โอ้ แม่มาหลายโดนแล้ว
โดนแล้ว
แล้วเรามาขึ้นงานใหม่นี่ เดือนหนึ่งอยู่นี่
โอ้ ครับ เป็นในงานการเป็นในมีมาเรื่อยๆ บ่ครับ
เบิด เฮ็ดงานเนี่ย
โอ้
มีตลอด
มีตลอด
จ้า
แสดงว่าฝีมือดี
แม่น
ครับผม ลูกค้าที่สั่งเสื้อกับบริษัทผมก็มีจะอาชีพก็ประมาณเฮาล่ะ ทุกสาขาอาชีพจะเน้นๆ ก็คือประมาณว่ารับเหมาก่อสร้าง เอามื้อนี้รายการเจอต้องแจก มาแล้วก็ต้องแจกครับผม แจกเสื้อคนงาน เสื้อใส่ทำงานนะครับ แจกให้ป้าๆ เพิ่นไปใส่ครับผม ผู้พักผ่อนอยู่ก็มี เอาแจกเลยนะครับเด้อ
จ้า
ครับผม เอารับแจกนะครับ ให้ทุกคนครับ ให้ทุกคน
นามสกุลแล้วถ้าปากแดงแกไว้
ครับผม จ้า เดี๋ยวหันบ่ว่างไหนมีจะคนบอกผม ผมสิไปเอาอยู่รถมาให้อีก ครับผม
แจกให้มันครบคน
แจกให้มันครบคน
ครับผม
บ่ถึง 10
เดี๋ยวต้องแจกใจป้ำครับ สนับสนุนรายการดีๆ แบบนี้โดยบริษัทประดิษฐ์เสื้อยืดจำกัด
มื้อนี้หกคน จ้ะ
ครับผมผู้ผลิตเสื้อคนงานคุณภาพอันดับหนึ่งแบรนด์ดีที
มื้อนี้
ฝากไว้ด้วยนะครับ เอาครับ พอแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่